วันนี้มีเทคนิคดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์มือใหม่กันไปถึงไหนบ้างแล้วคะเพื่อนๆ มีเทคนิคดีๆจ้านะคะ ตามเพื่อนๆให้ถูกวิธีนะคะเพื่อนๆ กดเข้าไปดูโปรไฟล์ของคนที่เราอยากจะให้เขาเป็นเพื่อนเราหรือติดตามเรานะคะ เข้าไปดูที่โปรไฟล์นะคะ ดูวิวไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าโปรไฟล์หลักนะคะเพื่อนๆ โปรไฟล์หลักกดเข้าไปค่ะ ถ้าเราไปตรงนี้เราจะรู้เลยว่าเราติดตามคนนั้นหรือยัง ถ้าติดตามแล้วจะขึ้นว่ากำลังติดตามนะคะเพื่อนๆ กำลังติดตามจ้า ถ้าคนใดบ่ทันได้ติดตามออกเสียงสองนะคะเนาะ ก็จะขึ้นว่าติดตาม แสดงว่าเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขา เรายังไม่ได้ติดตามกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็กดเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ ครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมจ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่คำว่าเรียวค่ะ เรียว สยายผมจักหน่อย เรียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดดูคลิปของคนอื่นนะคะเพื่อนๆ คลิปเรียวของเขานะคะ กรุณาดูให้จบด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูให้จบค่ะ จะได้เป็นประโยชน์ เขาเรียกว่าเปิดการมองเห็นจ้ะ เปิดการมองเห็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็คอมเมนต์ให้เขาด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูจบแล้วก็กดคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะคะ อย่าไปใส่คำขี้ร้ายเด้อ AI เขาฮู้เบิดได้นะคะ ด้วยถ้อยคำที่สร้างสรรค์ เสร็จแล้วเราก็กดติดตามเขาค่ะเพื่อนๆ กดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ก็จะขึ้นว่ากำลังติดตามนะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะอยากแชร์ก็แชร์ได้นะคะ แชร์ได้นะคะ แชร์คลิปเขาไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะดูคลิปอื่นด้วยก็ได้นะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นการติดตามที่ถูกวิธีนะคะ ถ้าไปติดตามหน้าเพจจะไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆ หรือหน้าโปรไฟล์ของเขานะคะ จะต้องติดตามแบบนี้นะคะ เราก็จะเปิดการมองเห็นทั้งเขาและเรานะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเขามาติดตามเราไหม พอเราไปติดตามเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นที่หน้าแจ้งเตือนนะคะ หน้ากระดิ่งกุ้งกิ้งแมวนะคะ ข้อความแจ้งเตือนมันก็จะขึ้นว่าคนนั้นคนนี้ติดตามเรา มันจะเป็นรูปสีฟ้านะคะ เป็นรูปคนเล็กๆสีฟ้าว่าเขาติดตามเราแล้วนะคะ เหมือนที่เราติดตามเขา แบบนี้เรียกว่าใจแลกใจนะคะเพื่อนๆ ใจแลกใจ เพราะฉะนั้นถ้าเขาติดตามเราแล้ว อย่าลืมติดตามเขากลับด้วยค่ะ ฝากติดตามยายล้วนแฟนเพจด้วยเด้อจ้า ติดตามยายล้วนแฟนเพจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปสั้นแนวตั้ง คลิปขวางแนว ยาว โทษค่ะ คลิปยาวแนวขวาง <laughs> นะคะ คลิปสั้นแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวจะได้มาบอกต่อไปเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่กับยายล้วนแฟนเพจจ้า